สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เจ็ด เคล็ดลับ ใช้พูดบนเวทีที่ดีมาก ทุกท่านครับ แน่นอนว่าปัจจุบันนี้บนโลกใบนี้ใครๆก็รู้จัก มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ ผู้ก่อตั้ง Facebook มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ เป็นคนหนุ่มที่มีวิธีการพูดบนเวทีที่ใช้คำว่าฉมังมากๆนะครับ บุคคลที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้มีมากมาย แต่หนึ่งในนั้นคือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่มีวิธีการสร้างชีวิตด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าก็ประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ เรามาฟังวิธีการเจ็ดเรื่องราวที่เขาใช้เป็นเคล็ดลับในการที่จะโน้มน้าวใจคนในการพูดบนเวทีนะครับ ซึ่งนักธุรกิจ นักขาย นักขยายผู้บริหาร คำว่าบนเวที คำว่าการพูดจาหรือการสื่อสาร ถือว่าเป็นสิ่งที่เคียงคู่กันอย่างแน่นอน มาร์คได้บอกวิธีการที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเคล็ดลับ เคล็ดลับที่หนึ่งได้แก่ เชื่อมโยงเรากับผู้ฟัง ทุกท่านครับ ทุกครั้งที่นักพูดชั้นเลิศเลยเนี่ย เมื่อขึ้นบนเวที เขาสามารถโน้มน้าวเชื่อมโยงเรากับเขาได้อย่างมหัศจรรย์นี่แหละครับ สิ่งที่น่าสนใจ ฉะนั้นเราต้องมีวิธีการที่จะเชื่อมโยงเราให้กับผู้ฟังด้วยการเปิดใจเป็นพวกเดียวกันนะครับ สอง เคล็ดลับนี้ดีมากๆ ท่านบอกว่ามีเรื่องมาเล่า ทุกท่านครับ ทุกๆครั้ง ทุกๆครั้ง ถ้าเราถ่ายทอดเชิงวิชาการบางครั้งมันน่าเบื่อนะไม่น่าฟังเนาะ แต่ถ้ามีเรื่องมาเล่านี่สิน่าสนใจ สามารถบอกว่าให้สื่อออกไปว่าเรากำลังจะพูดอะไร เป็นการปูทางและเปิดทางที่ดีมากๆ โดยมีเคล็ดลับที่สี่ครับ ให้แบ่งออกเป็นสามตอน ก็คือถ้าเป็นคนไทยครูบาอาจารย์สอนว่าต้นตื่นเต้นกลางกลมกลืนจบจับใจเนาะ มันตรงกับเคล็ดลับที่สี่ของมาร์คก็คือว่าให้แบ่งการเล่านะออกเป็นสามตอน ซึ่งมันจะสร้างความน่าสนใจ โดยมีเคล็ดลับที่ห้าครับ มีเรื่องเล่าประกอบหลักการทุกครั้ง หมายถึงว่าทุกเรื่องที่เล่ามีหลักการผสมผสานอยู่จะยิ่งทรงพลังโดยมีเคล็ดลับที่หกเคียงคู่ มีอารมณ์ขันครับ ยิ้ม มีอารมณ์ศิลปินละเมียดละไมนะฮะ มีรอยยิ้ม มีอารมณ์ขันแฝงซ่อนอยู่ และเคล็ดลับที่เจ็ดครับ จบลงด้วยคำคม มีเรื่องเล่าที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ จะเกิดการจับใจกับผู้รับฟัง และนี่คือเจ็ดเคล็ดลับที่ดีจากมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นหากเราฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาทุกการฝึกฝนจะทำให้เป็นยอดคนเสมอ วันนี้ขอทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ